เมื่อรวบรวมใจความแล้วเทศตัวสติเป็นใหญ่ในที่ใดทั้งหมดที่ในสกาไตรปิดกัระแดงไว้ที่ใดทั้งหมดรวมความลงสติตัวเดียวเราก็เคยพูดอยู่แม่มีสติสัต่างเคยพูดกันอยู่ทำามไดต้องต้งสึคือสติปัญญา มาด้วยกันในแต่ทางพุทธศาสนาเมื่อรวมแล้วเอาสติเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นทุกคน,กออกมนเมื่อทุกคนอบลมสมาธิภาวนารรมศาสนาอย่าลืมตัวสติตอนนั้นอย่าลืมสตินั้นให้ตั้งมั่น จะตีนั้นให้พร้อมอยู่เสมอทุกเมื่อเมื่อจะตีพร้อมอยู่เสมอแล้วตัวปัญญาเกิดจากสตินั่นแหละปัญญาคืออะไรคือรู้ตัวเห็นตัวอยู่ทุกเมื่อคิดดีคิดชั่วอยากลเรียกเห็นตัวอยู่ทุกเมื่ออันนั่นแหละปัญญาปัญญาที่กว้างขวางไม่จาก ว่องไปทั้เท่าไรก็ดีก็มารวมอยู่ที่ตัวสติตัวนั้นถ้าสติไม่มีแต่แล้วปัญญาก็จะไม่เกิดเกิดก็ไม่รู้ปัญญานั่นคือสิ่งสารพัดทั้งปวงมดที่มากระทบจิตเกิดค,ความรู้สึกขึ้น,นั้นตัวปัญญาถ้าหากสติไม่มีแต่แล้ว รู้สึกขึ้นก็ไม่รู้ตัวไม่ทราบว่าอะไรต่ออะไรจะไม่รู้สึกตัวสตินีนจริงเป็นหลักสำคัญเมื่อพระทิเจ้าเทศนายนสงสาวกทั้งหลายฟังเทศถึงที่สุดคือว่าถ้าที่มาฟังเทศีิเจา้า เทศถึงที่สุดคือหมายความทังมรรคผลติพัานที่สุดก็คือสติตัวนี้แหละแต่หากว่าผู้ทำนั่นอ่ะจะถึงหรือไม่ถึงนั่นจะนอีกเรื่องหนึ่งจึงเทศนาว่าเทศนาให้ฟังว่าเทศถึงที่สุดแล้ว มดทนี้เรื่องศาสนาตัวสติตัวดแดก็บมดเทา่านั้นที่จะเต็นไปได้ญาประยต์กเท่าไหร่ก็มันอยู่ที่ตัวของเราอย่างเราตั้งสติสหนดตายของเราพิจารณาอยู่แน่วแน่ไงสติแน่วแน่นั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่องจิตก่อนนะพูดถึงเรื่องกางก็พอ พิจารณากายนี้จนเห็นกายสักแต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาในคำที่ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวตนหรือบุคคลเราเขานั่นอำนาจสต,ติตัวเดียวสยติแน่่ลงไปแล้วพิจารณาลงไปไม่ให้ไปที่อื่นไม่ใช่สัตว จริงๆไม่ใช่ตัวตนในจริงแล้วเขาใช้ทั้งนี้ไม่ใช่ทั้งนั้นเป็นสภาวะอันหนึ่งซึ่งเกิดมาซึ่งก่อขึ้นมาแล้วสลายไปก็เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วกสลายไปไม่มีอะไรเหลือหรอคนเราหรือสัตว์ทั้งปวงมดก็เหมือนกัน นัมีสาระอะไรด้วยฉะัเ,เกิดขึ้นมาทนทุกข์ทรมานอยู่ชั่วคู่ขนาหนึ่งแล้วก็ดับสลายไปสลายแต่อู่กับผเดิมของมัเพื่อดินน้ำไฟลมตัวของเราเนี่กออกมาจากดินน้ำไฟลลมสลายดก็เกิดเป็นดินน้ำไฟลมเท่านั้นหมดเรื่อง ไปจะทำอะไรไปจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะถ้ากรายไปเท่าเก่ามันสละายไปอย่างนั้นเลยคมันจะเป็นอะไรได้ครับไม่ใช่สัดสั์ก็ไม่เช็นมักเป็นอยู่อย่างนั้นบุคคลตัวตนเราเขาก็ไม่เช็นอะไรทั้งหมดไม่ใเห็นนะมันเป็นสภาวะหนึ่งของมันต่างหากที่เกิดขึ้นมา ที่เรียกว่าแขนขาหูตาจมูกร่างกายอันนั้นสมตนดดดดสมติมัญยัดโดยติดสมมติัญญัเหล่านี้แหละจึงไม่เห็นสภาวะเมื่อละสมมติัญญัิเหล่านี้แล้วจะเห็นสภาวะเป็นขึ้นมาแล้วจะสลายไปอย่างนั่นจึงว่าไม่ใช่แต่ตัตนบุคคลของเขาท่านพูดถึงตอนนี้ ถึงมีปฆนนาเรียกว่าัฆษาแต่คานนี้คนที่จะเห็นเช่นนั้นไม่เหมือนกันจะเห็นจริงลงอย่างนั้นเรื่อไม่อยู่ที่สติถ้าสติเราแก่กล้ายังจริงลวไปกว่านั้นอีกเห็นเฉพาะส่วนตัวพูดไม่ถูก บอกไม่ได้ของนั้นไปนจักไม่ใช่ของตนเองที่สมมติผมยัญันเป็นใเผ็นเเวทนาความสเสวยทุกสุขต่างๆอะไรเป็นคนสเสวยกายไม่ใช่สุขทุกแท้จ,จริงคือใจเป็นคนทุกคนสุข ใจคนเดียวเท่านั้นถ้ามันมีใจแล้วคนตายไม่รู้สึกอะไรแลวถ้ามีใจแล้วก็รู้สึกใจตอนนั้นเนี่ยเป็นคนสวยสุกเวยทุกข์ขดีชั่วายาละเอียอยู่ที่ใจอ่านะใจก็เช่นเดียวกันสวยแล้วก็ เกิดขึ้นมาสเว่ยดับไปสเว่ยขึ้นมาอันนี้อันนี้รเราก็ดับไปอันอื่นก็มาสเว่ยใหม่อีกเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นเดียวตลอดนี่นะความสเว่ยนั้นะดับประเด็นอะไรไม่ทราบเป็นอะไร,ไาารหายไปหมดจังอย่างสมมุติแต่เดี๋ยวนี้แหละความเมื่อยความหิวความหอย ต้องกระหายอยากน้ำเจ็บมึนต่างๆเรือความทุกข์ต่างๆที่เป็นมาแล้วมันไปไหนเวลานี้นไปไหนมันไม่มีเวลานี้มันเกิดมาแล้วดับไปแล้วจะโน่นแต่นั่นแต่เมื่อวานเมื่อซืนเนี่ยคุณเกิดมาแล้วก็ดับไปแต่คุณก่อนจะมานี่ก็เกิดมาแล้วก็ดับไป อยู่เดีขณะน,นี้ความสุขความทุกข์หรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้เสวเวยแล้วก็ดับไปดับไปไปไหนครับไม่ทราบตัวใจตัวนั้นเป็นของหยุดเพิ่งเพเกิดขึ้นมา้าใจตอนนั้นเน่ย็ดไม่เกิดนั่นจึงว่าไม่ใช่สัตว์ตัวตรงของเขาเ,าเขาไม่มีตนมีตัวเลย เวทนาหาสาระไม่ได้จิตว่านี่ว่าถึงเรื่องจิตถ้ามีตัวมีตนอยู่นะความคิดความนึกเรียกว่าจิตคิดนึกสงสัยในที่ต่างๆปรุงแต่งมาในต่างๆเรียกว่าจิตคิดนึกปรุงแต่งไม่มีตัวมีตน ถ้าปรากฏเกิดขึ้นภายในบอกใครก็ไม่ได้รู้โดยใจของตนเองคิดมากคิดน้อยคิดหยาวทีดละเอียดจะคิดในทละอยดคามมั่งคงแต่ในทีนั้ความมังมดมันรุงไว้จากไหนมันรุงจากความยึดความถือมันหายไปอยู่ไหนจะตั้งอยู่ไหน ไม่มีทีต่ตั้งต้องกาา็หายไปหายคนหายวัดังไปในนันแหลนะจิตตรงนั้นมันหายไปไม่มีเลยมาัานทั้งมีอยู่นั่นแหละแต่มันกตากดขค้นไปไปหยุดยิงว่าจิตนั่นอนะ่ะเป็นอาการของใจ ใจจะมีตัวหนึ่งอยู่เป็นประธานเนี่ถ้ามันมีประธานจะแล้วมันก็ไม่มีกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีประธานคือตักใจผู้รู้สึกตัวใจแต่ว่าไม่คิดไม่นึกจะมีความรู้สึกอีกใจคิดนึกจ็นาการของจิตเพราะฉะนั้น จิตนี่แหละคิดนึกแล้วก็หายไปเกิดขึ้นมาหายไปหายไปไม่มีแก่ไมีสารไม่มีที่ตั้งอยู่ไหนก็ได้จึงว่าไม่ใช่ตัดตัวตนบุคคลเราขะเรี๊ยบกัตัดก็ไม่ใช่ตัวตนตัวตนอะไรก็ไม่ใช่เพราะตนก็ไม่มีถ้าไม่มีก็มีมีเพราะกลมถือวามยึดกลมถือไม่มีความยึดไม่ถือ มว่าไม่ใช่ตัวตนบุคคลแล้วเขาใครก็ไม่ใช่คุณน้องคนนีก้ก็ไม่ใช่อะไรทั้งวมดไม่ถูกไม่ใช่ทั้งนั้นแต่หากมีอยูอ่นั้นเรียกว่าจิตตารวปัสนาปฏิปทานเป็นปัญญาวิปษษัสนาส่วนหนึ่งข้อที่สาม รวบรวมทั้งเวททั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งสามอย่างนี้แหละอย่างเสียชิวามาแล้วนะเรียกว่ารมไม่ได้เป็นตนเป็นตัวเลยใช่ว่าเป็นตัวคือกายนี่ก็เป็นตัวเพราะอมไปถีอออเวทานาจิตก็เป็นตัวเพราะยอมไป็ือออแล้วก็สลายดับไป อน,นั้นที่ทำมานั่นรรมมเรียกว่าธรรมท่านเรีอกว่าว่าธรรมนี่เป็นอนัตตาเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนัตตาสเทธรรมมานัตตาหาสาระนี้ได้อนัตตาเข้าใจของมีแต่ว่าไม่ของมีแต่ว่า ไม่มีสาระคือมันเกิดดับเกิดดับอย่างอธิบายเรียกว่านัตตาไม่ใช่ของไม่มีของไม่มีจะเรียกวานัตตาได้อย่างไรมันต้องมีสิมีแล้วจึงจึงเรียกมันไม่มีสาระจึงเรียกว่านัตตาธรรมะตอนนี้ แม่นคองลึกซึ้งละเอียดหน่อยแต่หากว่าเราตั้งใจที่จะรณน,นาตามในปฏิบานี่เขาไม่ละเอียดไม่ลึกซึ้งนะจึงให้ตั้งสติตัวเดียวนี่แหละสติปฐานตัวเดียวนี่แลหละคำนดกายคำนดเวทนากำหนหดจิตธรรมอยู่ไหนอยู่ไหนก็เอาเถอะ ถ้ามีสติอยู่แล้วเป็นอะไใช้ได้สติตัวหนึ่งคิดตัวหนึ่งสตินั่นเป็นผู้รู้ตัวรู้สึกอยู่เสมอรู้สึกอย่างรู้รู้สึกอะไรรู้สึกคนงคิดตัวไม่ใช่ไคิดอย่างไรู้สึกคิดนย่างถ้ารู้สึกอย่างนี้แล้ว เป็นอนุภา,าวนาอยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนวิิยาบทใดๆสมงมัไม่ขาดเพาะจากภาวนาภาวนาก็ไม่ใช่อื่นใครอะไรหรอกคืออบรมใจสติอบรมสตินั่นเองสติให้เห็นใจนั่นเองภาวนาไม่ใช่ไปนอก ฟ้าเหนียวไอ้เห็นน่องฟ้าน่องไปดินไม่ไห้หรอกเพราะนาทุ่งนี้แหละท่านกายาเวาทวดาจิตธรรมนี่แหละให้เห็นสติให้รูดตัวจิตนี่แหละถ้กเยาบทไม่มีเวลาบางคนบอกว่าไม่มีเวลาจะเอาเวลาไหนฟ้านเราไม่เอาเวลา เวลาที่พิจารณาอยู่นะจะไปเอาไปไว้ที่ไหนเวลานั้นไปไว้ที่ไหนไปยุ่งอยู่นะั้นเลยยุ่งกับสติที่คุมอยู่นั้นสอาไปไว้กับการทํางานก็สตินั้นสีคคุมการทำงานาไปไว้ไหนที่ว่าไม่มีเวลาถ้าม,มีเวลาแล้วก็คนเรานั้นะ ถ้ามันมีเวลากหมายถึงคนตายแล้วจึงไม่มีเวลาคนยังมีอยู่ชีวิตอยู่กับเวลาแลยทีเดคยวต้องกิดคดน,นั้นนนะทีเวลานั้นสีจตีคุมเวลานี้นแคให้สุขสบายแค่ก่อนยังค่อยโฆษนาสุขสบายแล้วมันจอ เลยไม่พิจารณาอะไรมันก็ไม่เป็นท้องนาสิมันไม่สุขไม่สบายนะั่นแหละมันวุ่นวายยุ่งอนะั่นแะจึงค่อยตั้งสติพิจารณาคนเราประมาทเมื่อสบายแล้วล,ลืมหมดประมาทลืมหมดไม่คิดนึกถึงเรื่องจิตไม่คิดถึงเรื่องจิตของเรามันยงยุ่งอยู่ โอ้ตัวยุ่งเั่นน่ะตลวลึกได้ลึกสกติตรงนั้นได้เอาไปตั้งไว้ตรงยุ่งนั่น,นให้เห็นความยุ่งอยู่ตลอดเวลามันยุ่งอะไรจะให้เพราะนั้นเห็นอยู่ทุกเมื่อแล้วจะรูดต้นตอของความยุ่งแล้วจะปลดเปื้องความยุ่งนั้นได้ ถ้ายุ่งแล้วไม่ปลดเปลื้องมันก็ยุ่งล้าไปสติมีแต่ว่าไม่ใช่นนเนี่นยสตินีไม่ใช่อธิบายทัเรื่องสติประฐานเรื่องกำหนดสติพิ่จะนาที่ตั้งของสติีิสี่สถานคือกายเวทนาจิตธรรม Uh, just speak and tell